เอามีเมิกมื้อนี้เฮาสิมาเห็นหยัง
มาซ่อมทีวี
ซ่อมทีวี เครื่องใด
นี่
โอ้อ๋อ มาเบิ่งดูนะครับอาการเสียมันนะครับ มีเมิกนี่ก็เป็นผู้ช่วยนะครับตอนนี้เสียบปลั๊กอยู่เนาะ ผมสิเปิดนะครับเปิดสวิตช์นะครับจึ้งครับ สวิตช์เตยเวยนะครับ ปลั๊กอันนี้มันเสียแล้วเด้อตัวนี้นะครับไอ้สวิตช์ตัวนี้นะครับแต่มันมีไฟนะครับผมผมต่อมีไฟจริงๆนะครับ คืออาการโทรทัศน์นี่มันบ่ติดนะครับพี่น้องมาเบิ่งนำกันเด้อนี่ มันบ่อึ้งบ่อิงบ่ไปซังมีจีดีจีหลอกนะครับ อืมบ้านนี้สิซ่อมแบบได้ล่ะครับบ้านนี้ เออ เอาแล้วครับไทมีเมิกก็ กำลังแปลงนะครับผม กำลังจะขันน็อตขันแนตนะครับไปซังนะพอได้ได้ขึ้นไปเฮ็ดไปซังนะ เอ้ยลงมาแม่ โอ้เนาะ เอาเดี๋ยวรอไทมีเมิกขันแล้วก่อนนะครับเด้อ นี่ครับ แกะผ่าหลังออกมาแล้วนะครับเมื่อกี้ผมได้ทำการตรวจเช็คนะครับปลั๊ก เบื้องต้นนะครับปลั๊กไม่ขาดนะครับผม เช็คแล้วปลั๊กไม่ขาดฟิวไม่ขาด นะ เดี๋ยวผมจะต้องถอดออกมาเช็ค วงจรแล้วคราวนี้เผื่อเกี่ยวกับพวกภาคจ่ายไฟนะครับเพราะว่าวัดมิเตอร์แล้วโอห์มไม่ขึ้นนะครับมันจะต้องมีตัวไหนตัวหนึ่งขาดนะครับผมไม่งั้นก็อาจจะเป็นที่ตัวสวิตช์เองนะครับผมนะ โอเคนะ คู่อย่างนี้นะครับสมมติว่าฝั่งทางนี้นะครับสมมติฝั่งนี้เป็นลายแล้วกันนะครับอ่ะ ฝั่งนี้เป็นลายนะครับ นี่ครับเข็มมิเตอร์ขึ้นนะครับเห็นไหมแดงนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เฉยนะครับไม่ขึ้นนะครับตัวนี้ ก็ถ้าสะพานสะพานไฟตัวนี้ไม่ต่อก็ไฟก็ไม่ครบวงจรนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการแก้ไขสวิตช์ก่อนแล้วก็มาเปิดให้ดูถ้ามัน ยังไม่ทำงานแล้วเราก็ไปไล่วงจรต่อครับผม เอาละครับบานนี้ผมจะมาซีให้เบิ่งนะครับ นี่นะครับก็คือ ขาของสวิตช์นะครับนี่คู่นี้นะครับนี่ เป็นสะพานไฟนะครับนี่ เป็นทางนี้นะ ทางนี้ปกตินะครับนี่วัดขึ้นนะครับทางนี้ขาดนะครับผม แต่คราวนี้นี่ จะไปซื้อของใหม่มาเปลี่ยนก็ยังไงอยู่นะครับเดี๋ยวเจ้าของ มันก็จะไปเพิ่มภาระให้เจ้าของเขานะครับผมก็จะต่อตรงนี้เลยนะครับ ให้มันสวิตช์เฉพาะขาเดียวนะครับผม เอาใช้งานเพราะว่าต้องเข้าใจเนอกบางทีหลายคนเขาก็ไม่ค่อยจะมีตังกันนะครับ ผมจำเป็นต้องทำแบบนี้นะครับผมก็จะเชื่อมไปเลยนะครับตัวนี้นะ ให้มันต่อฝั่งเดียวนะครับ อ่า คราวนี้ก็มาเทสกันนะครับเดี๋ยวผมขอประกอบแป๊บหนึ่งครับ แล้วครับบันนี้ไทยมีเมื่อก็ทำการปิดดากมันนะครับ มั่นใจนะครับว่ามันจะติดนะครับ ผมจะให้ไทยมีเมือกปิดดากมันจะก่อนนะครับแล้วค่อยจะมาเปิดให้แนม ให้ดูนะครับ อันนี้ไทยมีเมือกนะครับนี่ ไทยมีเมือกเสียบปลั๊กดู เอาเปิดปุ่งนุ่มบัดนี้ ว่าบ่ฮู้มันฮะ โอ้ยซ่อมมองซ่อมก็อึดมองซ่อมข้างเนาะตะลุ่มตะล่างนี่เนาะ ไผออกบ่ล่ะไผออกเด้อเนี่ยฮะไผเขียวนี่ นี่ไผเขียวออกเด้อเนี่ย เอาเบิ่งจอเนาะอ้าวมาละบาทนี่มีมั้งเอ้ย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอืม สุดยอดเลยนะครับ ภาพจริงมันได้สั่นไหวนะครับเนี่ยมันเป็นที่กล้องนะครับตัวนี้ เอ วี ขึ้นแล้วนะครับนี่ ยาน เอ วี ขึ้นแล้วแต่บ่มีบ่มีบ่มีอัน บ่มีแนวเทสนะครับกล้องขีต้นขีแต้นบ่มีนะครับเอาเป็นว่า ซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเป็นเป็นที่สวิตช์มันนะครับผม จบคลิปนี้ครับพี่น้อง โอ้ยหน้ามืด หน้ามืดมันดำมันย้อนเสียง ทำไมมีมั้ย ไม่รู้
บาย
<laughs>